สวัสดีค่ะ ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเรื่องที่บุญวาสนาเราต้องการและคุณกำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่ ใครที่กำลังมีปัญหามือที่สามอยากจะรู้ว่าเขาและมือที่สามของเขาที่ทำให้เรามีปัญหากัน จะจบความสัมพันธ์เมื่อไหร่นะคะ ก็ขอรบกวนใครที่ฟังคลิปนี้ ตั้งจิตให้นิ่งหลังได้ยินเสียงกระดิ่งอย่างนี้ ค่อยตั้งจิตนะคะ แล้วถ้ามองว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์รบกวนกดถูกใจ พิมพ์คำว่าน้อมรับนะคะให้ด้วย แล้วก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีให้คุณรับกลับไป อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ปล่อยผ่านไป เราจะไม่ติดเวรกรรมต่อกัน การดูดวงครั้งนี้เป็นแบบกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใคร แต่ถ้าใครที่มาเจอคลิปนี้แล้วมีปัญหาตรงกัน ก็อย่าลืมกดน้อมรับคำทำนายที่ดีๆไปด้วยนะคะ อ่ะ ตั้งจิตให้นิ่งหลังจะได้ยินเสียงติ้งนะคะ แล้วนึกถึงหน้าเขา ดูซิว่าเขากับมือที่สามที่มาแทรกแซงเราจะจบกันเมื่อไหร่ แก้วขออนุญาตสับไพ่เก้าครั้งค่ะ วันนี้เราจะดูด้วยไพ่พรหมยานนะคะ เรามาดูดวงกันค่ะ ไพ่ใบแรกเขาคนนั้นของเรากับมือที่สามจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นทศกัณฐ์ออกรบนะคะ เขากำลังจะเริ่มมีปัญหากัน ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ด้วยเรื่องความอยากเอาชนะค้าคาน ผู้หญิงทางฝ่ายนู้นเหมือนจะยอม หรือผู้ชายทางฝ่ายนู้นเริ่มจะยอม แต่จริงๆเขาเริ่มจุกจิก เริ่มจิก เริ่มตามผู้ชาย หรือคนของเรา หรือผู้หญิงคนนั้นของเรานะคะ ก็คือเอาง่ายๆ มือที่สามเนี่ยกำลังจะใกล้มีปัญหากับคนคนนั้นภายในหกสัปดาห์ หรือไม่เกินหกเดือนหรือเร็วสุดภายในสามสัปดาห์ แต่แก้วดูจากทรงจากไพ่แล้วเนี่ยอย่างมากนะคะหกสัปดาห์ เพราะว่าทางฝั่งคนของเราเนี่ยก็พยายามอยากจะเอาชนะอยู่ และทางนู้นเขาก็อยากเอาชนะเราเหมือนกัน มันเลยเป็นเรื่องร้อนอกร้อนใจ ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงผลประโยชน์ คนรักของคุณมีผลประโยชน์กับเขา ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางใจ ผลประโยชน์ทางเงิน ผลเอออะไรนะ ผลบวกทางด้านจิตใจ เหมือนเขา support อะไรกันอย่างนี้อยู่ ทำให้อีกฝ่ายไม่ค่อยอยากจะปล่อยนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ ถามว่าจะปล่อยไหม ถ้าในกรณีที่คนของคุณเป็นคน support เขา แกบอกเลยนะคะ ทางมือที่สามมาค่อนข้างเอาแต่ใจ งี่เง่าเยอะ แต่ยังไม่ปล่อยในเร็วๆนี้ เพราะเขารู้สึกว่าเขาต้องการเป็นที่หนึ่ง และต้องการเรื่องผลประโยชน์ แต่เท่าที่ดูแล้วนะยังไงคู่เนี้ยหรือมือที่สามกับคนรักของเราเนี่ยยังไงก็ต้องเลิกลา เพราะไพ่ใบแรกมันบ่งบอกแล้ว ว่ายังไงก็ต้องมีเกณฑ์จากรากันเกิดขึ้นแน่นอน แต่แค่เพียงว่าเร็วหรือช้า สิ่งที่คุณทำได้คือนิ่งสงบ สวยๆไปหล่อๆไป แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดี แก้วขออวยพรให้พวกคุณที่ดูคลิปนี้ พบจะเจอ พบเจอแต่สิ่งที่ดีที่ชอบอะไรที่ดีก็รับเอาไปนะคะ สวัสดีค่ะ